ก็ตอนนี้นะครับเราก็ เอาตัว ไหนดี ตัวนี้ เป็นตัวนี้เอาตัวเก่าเลยแล้วกัน ตัวเก่ามากนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานมา10 กว่าปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 2055 นะครับ 2555 2555 ก็ 11 ปีเนาะ 2555 ตัวนี้ใช้น็อตไอตัวนี้ฝาแตกไปแล้วนะครับ เขาก็ใช้น็อตขันยันเลย ตัวนี้ซ่อมมาแล้วหลายครั้งนะครับเปลี่ยน ใช้ประมาณ10 ปีปีที่แล้วนะครับก็เปลี่ยนวงจรใหม่นะครับ control วงจร control เนี่ยเปลี่ยนใหม่ นะครับปรับเป็นรุ่นใหม่ นะครับค่าเปลี่ยน500เขียนไว้เนี่ยแล้วก็ เมื่อวานวันนี้นะครับก็ เอามาซ่อมคลัตช์นะครับคลัตช์มีปัญหานะครับแล้วก็สายหลวม นะครับเดี๋ยวเรา ใส่ มือ จับนี่นะครับ มือจับแล้วก็เอา ตัว คลัตช์ใส่ไปเลย คลายน็อต ตัวหลังๆมานี่เราใส่น็อตหนาแล้วนะครับ ใส่หัวน็อตไว้เลย นะครับเวลาถอดเวลาใส่มันจะได้ ง่ายนะครับ นี่นะครับ คลัตช์ตัวนี้หลวมแล้ว คลัตช์หลวมหยองแยงเลยเนี่ย ดูนะครับว่ามันใช้งานมาขนาดไหนนะครับเนี่ย นี่คือใช้มา10 กว่าปีแล้ว เราลองไปใช้ดูนะว่ามันจะพังไหมตอนนี้เอามาอัปเกรดเป็น48 โวลต์นะครับแบตลิเธียม เดิมเขาใช้ แบตลิเธียมเหมือนกันแต่ว่าเป็น36 โวลต์ นะครับเดิมเป็น36เอามาอัปเกรดเป็น48นะครับ ตัวนี้ใส่ ได้ไหมได้นะ อยู่กับน็อต ตัวนี้หน้ายังไม่ได้บากเหมือนรุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่ก็จะ เรียบจะโค้งรอบแล้วนะครับรุ่นล่าสุด ก็จะโค้งรอบเพราะว่าต้องใช้กับเครื่องไอ้พวกสี่จังหวะ ได้นะครับคือแบบหน้าจาน เนี้ย ตัวเนี้ย รอบ ไม่มีบากนะครับแต่รุ่นของ411พวกนั้นจะมีบากก็จะทำให้อยู่กับบาก แต่ตรงนี้เราใส่ไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาดูแก้ทีหลังนะครับ ตรงนี้เอาไปทดสอบเพราะว่า เราจะส่งกลับ นะครับ ได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับ ก็นี่นะครับ ปกตินะครับเวลาเราจะตัดหญ้าเราก็ต้องเตรียมตัวเติมน้ำมันเตรียมอะไรนะครับแต่อันนี้ไม่ต้องเลย นะครับเราก็ ตัดไปได้ตามปกติ ครับ แต่ที่สำคัญเราต้องใส่ตัวนี้นะครับ แบกแบตเตอรี่เบาๆนะครับน้ำหนัก2 โลครึ่ง ครับ2 โลครึ่งเบาๆนะครับแต่แบตเตอรี่ชุดนี้นะครับ ลูกหนึ่งเกือบหมื่น นะครับ แล้วก็มา เตรียมตัดหญ้า กันเลยนะครับเราก็แบกตัวนี้เข้าไปอีกตัวหนึ่ง และดูว่ามันจะยุ่งยากนะครับแต่ตัวนี้น้ำหนักเบามากเลย ตัวแบต2 โลครึ่งตัวนี้ก็ อยู่ที่3 โลกว่านะครับ3 โลกว่า2 โลครึ่งก็เป็น5 โล6 โล7 โล นะครับ ตัวนี้ใบมีดก็เหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างเป็นตัวเดิมเลย นะครับเดี๋ยวเรา ใส่แล้วเดี๋ยวเราไปลองกัน นะครับ ใส่แล้ว ตอนนี้เราก็เอาสาย ไฟ แล้วใส่นะครับสายไฟตัวนี้ก็จะห้อยไปด้านหลัง ครับเราก็มาเสียบตรงนี้เลยนะครับ ไม่ต้องคะไม่ต้องถอดไม่ต้องขันก็ได้นะครับปล่อย นะครับเผื่อให้มันหลุดได้ จัด ท่าทางให้มันดี นะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์นี่นะครับเปิดสวิตช์ไฟสวิตช์ตัวนี้จะตัดนะครับถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดการ overload การช็อตอะไรต่างๆนะครับ เวลาใช้งานก็แค่นี้นะครับ นี่นะครับ โอเค พร้อมแล้วครับเราไปลุยกันเลย นะครับเราก็
เบามากเลยนะครับ เบามากเลย แบตเตอรี่นี่มันต่ำไปนิดเราก็จับไปสูงได้ครับ รอบเร่งได้ตามต้องการเลยนะครับเนี่ย โอ้ อันนี้คือแบตหมดนะครับแบตไม่พอละ อันนี้เราไม่ได้ชาร์จแบตมา BMS ทำงาน พอ มอเตอร์ร้อน ครับวงจรร้อนมอเตอร์ร้อน ก็ ตัดได้ครึ่งชั่วโมง เติมช้าๆก็ได้นะครับ อย่างเงี้ย อันนี้แบตไม่ได้ชาร์จมานะครับเดี๋ยวแบตชาร์จแล้วเดี๋ยวเราค่อยดูกันใหม่ ครับ ก็เนี้ย การใช้งานก็อย่างนี้นะครับ เปิดสวิตช์ นะครับเปิดสวิตช์ แล้วก็กด นะครับถ้าอย่างนี้ย้ำๆแล้วตัดแสดงว่า BMS ทำงานแล้วนะครับก็คือไฟหมด นะครับไฟ ของแฟลชหมดนะครับ เดี๋ยวเรา test อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปชาร์จแบตให้เต็มก่อนแล้วค่อยมา test นะครับ